กรรมบริสุทธิ์เกิดจากกรรมในวัยเด็กที่ชอบแกล้งสัตว์ เป็นบาปไหม มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่ชอบแมว ไม่ชอบทุกอย่างที่เป็นแมว เธอมักจะแกล้งแมวด้วยการเหวี่ยงหมุน ให้แมวตัวนั้นกระเด็นไปไกลๆ ซึ่งเธอจะชอบทำแบบนั้นมากๆ กรรมนั้นตามทันเธอ ทำให้เธอเป็นโรคเวียนหัว หน้ามืดตาลาย ในยามชราเดินไม่ไหว ถ้าใครคิดว่ากรรมนี้ไม่เป็นจริง ก็ลองทำดู ผลกรรมนั้นมันจะรอคุณอยู่ ไม่หนีไปไหน แม้ยามตายก็จะก็จะได้ตายอย่างทรมาน